3 2
สวัสดีค่ะ วันนี้ThaiNow พามาที่ Griffith Park นะคะ ตอนนี้เราอยู่กับ The Art Gang หรือว่ากลุ่มศิลปินคนไทยใน LA ค่ะ Griffith Park นะคะก็เป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญสถานที่หนึ่งใน LA นะคะ มีทั้งที่ hiking แล้วก็ที่ดูดาว และยังเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ศิลปินกลุ่มนี้ชอบมา plein air กัน หรือว่าการวาดรูปนอกสถานที่นั่นเองค่ะ โดยโจทย์ในวันนี้นะคะ เราจะให้ศิลปินทุกคนวาดรูปภายใน 30 นาทีค่ะ โดยการใช้เทคนิคอะไรก็ได้ หรือจะวาดมุมไหนก็ได้ให้เขาเลือกกันได้ตามสบายเลยค่ะ
ตามไปดูกันเลย
ส่วนจะเป็นยังไงนั้นเราตามไปดูกันเลยค่ะ
ตามไปดู
มาเริ่มกันที่คนแรกเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับน้าออสนะคะน้าออสแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับ อ๋อสวัสดีครับผมอาจารย์สุรเชษฐ์ ชิงจิตนะศิลปิน LA วาดรูปและแกะน้ำแข็งเป็นรุ่นเก่าครับมาที่นี่ 18 ปี ก็วันนี้ดีใจที่มา ART GANG เป็นที่มา art workshop ใน LA เป็น Griffith Park ที่นี่นะที่ คนต้องขึ้นมาดูครับมันเป็น รุ่นเก่าเป็นหอดูดาวครับ
ค่ะ แล้วทำไมน้าออสถึงวาดมุมนี้ล่ะคะ
ตรงนี้มันสวยก็เป็นแลนด์มาร์คมีแสงเงา มีอะไรก็ดีใจที่ครั้งแรกที่ได้ออกมาวาดตรงนี้ก็ไปฝันว่าสักวันหนึ่งต้องขึ้นมาแต่ดีใจครับที่กลุ่มThaiNow ได้นำมา เปิดตัววาดรูปของศิลปินใน LA ครับ
ค่ะ แล้ววันนี้ใช้เทคนิคอะไรคะน้าออส
ตอนนี้ใช้สีน้ำแบบเปียกเป็นเปียกครับ คือใช้สีน้ำวาดสดๆแต่เน้นแสงเงาครับจัดจ้าน
อ๋อเน้นแสงเงา
จัดจ้านแบบที่อินเตอร์ฝรั่งก็ใช้กัน
ค่ะ
ครับ
โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปดูคนอื่นกันต่อเลยค่ะเดี๋ยวกลับมานะคะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาพบกับสมาชิกคนที่2ของกลุ่ม The Art Gang นะคะ ส่วนจะเป็นใครนั้นเรามาทำความรู้จักกับเขากันเลยค่ะ
ครับ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับเต้ยนะครับ
แล้วคุณเต้ยทำอะไรอยู่คะตอนนี้
วาดรูปเป็นหลักเลยครับ
แล้วก็วันนี้ใช้เทคนิคอะไรคะ
สีน้ำเลยนี้
แล้วปกติถนัดเทคนิคอะไรคะเนี่ย
เพราะว่า สีเอกของผมเป็นสีน้ำมันนะครับ
อือฮึ
แต่ว่าวันนี้ออกมาข้างนอกก็อยากจะ หาอุปกรณ์ที่มันพกพาง่าย
อ๋อ ก็เลยใช้สีน้ำ
ใช่ใช่ก็เลยเอาสีน้ำมาเป็นพู่กันแท้งมีน้ำในตัวก็พกพาสะดวกครับ
ค่ะ สีของใครคะเนี่ย
ของแฟนครับของแฟน
แล้วทำไมถึงเลือกวาดมุมนี้ล่ะคะ
ผมว่า Griffith Park ครับเราก็มา Griffith Park เนาะ เราก็อยากจะบันทึก Griffith Park ลงในสมุดสเก็ตของเรานะก็เลยเลือกที่ว่า จะวาด ตัว building เลย
ค่ะ โอเค ถ้าอย่างนั้นให้คุณเต้ยบันทึกลงสมุดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ครับ
มาพบกับสมาชิกคนที่3กันเลยค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะไลลาค่ะเป็น freelance artist ค่ะวาดรูป portrait
แล้วทำไมถึงวาดมุมนี้คะ
อ๋อพอดีชอบขึ้นมาเดินเล่นแถวนี้ค่ะแล้วก็ชอบมุมต้นไม้มุมนี้มากเลย
อ๋อ แล้ววันนี้ใช้เทคนิคอะไรคะเนี่ย
เป็นสีน้ำค่ะเพราะว่าปกติวาด portrait ก็จะใช้เป็นสีน้ำเป็นปกติค่ะ
อ๋อสวยมากเลยค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวจะกลับมานะคะ เดี๋ยวเราไปดูคนอื่นกันต่อเลยค่ะ
ค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ตอนนี้เราก็อยู่กับสมาชิกคนที่ 4 ของกลุ่มนะคะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเดมารีค่ะ อายุได้20ค่ะ
ทำไมน้องมะลิถึงอยากจะวาดรูปมุมนี้คะ เพราะว่าอะไรเอ่ย
จะว่าแต่อากาศเย็นๆ
อากาศเย็นๆ แล้วก็
แล้วก็แต่อากาศดีแต่เขียนได้
ก็เลยเขียนได้อ๋อ
อือฮึ
แล้วใช้เทคนิคอะไรคะวันนี้
The technique the
drawing ใช่ไหม
draw traditional แบบกระดาษแล้วก็ pencil ค่ะ
อ๋อ แล้วน้องมะลิวาดอะไรคะเนี่ย
มี the คน
คนเนาะ มีคน
แต่มีอยู่เดินอยู่ภูเขา
ภูเขา อ๋อ
hiking
โอเคค่ะ งั้นเราจะไม่รบกวนน้องมาลีละ เดี๋ยวเราจะกลับมาดู เราไปดูกันคนต่อไปเลยค่ะ มาค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่กับคนสุดท้ายของกลุ่มกันแล้วนะคะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแก้วค่ะ เป็นพนักงานประจำอยู่ที่บริษัท Imprint ค่ะ ก็รับ job นิดหน่อยพวก
อืม
illustration ด้วยค่ะ
อ๋อค่ะ
ก็เป็นฟรีแลนซ์กับประจำด้วยค่ะ
แล้วทำไมถึงวาดมุมนี้คะเนี่ย
อ๋อ จริงๆ มุมนู้น <laughs> จริงๆ
อ้าว
มุมนู้นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผลงาน เพราะที่เลือกมุมนี้เพราะว่ามันมีต้นไม้ประมาณกี่ต้น มีแบบระยะ
ค่ะ
หลังระยะกลางระยะหน้า ก็เลยคิดว่ามันเป็นภาพ compose ที่ดีก็เลยเลือกภาพนี้ค่ะ
อ๋อ แล้วแก้วใช้เทคนิคอะไรในการวาดคะเนี่ย
อ๋อ อันนี้จะต่างกับเพื่อนๆหน่อยใช้แอป Procreate บน iPad ค่ะ Paint เรียกว่า
iPad เนาะ
Digital Painting ค่ะ เพราะว่าออกมานอกสถานที่ก็คือแบบขี้เกียจแบกของเยอะ เราเป็นคนขี้เกียจด้วยเราก็เลยโอเค
อ๋อ ใช่ ก็เลยพก iPad เครื่องเดียวจบเลย
ใช่ ค่ะ เครื่องเดียวจบแล้วก็แบบเลือก brush ได้ว่าจะได้ brush แบบไหนอะไรยังไงค่ะอันนี้ก็
อ๋อ ถือว่าสะดวกสบายมากเลยนะ
ใช่ก็อยู่
ค่ะ
อันนี้ขั้นตอนการลงสีปึ๊บปึ๊บ
โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนวาดให้ครบ 30 นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันค่ะว่าผลงานจะเป็นยังไง น้องเล็กของกลุ่มเราก็วาดรูปเสร็จแล้วนะคะ เรามาดูผลงานของน้องกันเลยค่ะ ไหนโชว์ซิมะลิ
ค่ะ
มะลิวาดอะไรเนี่ย
เป็นคนอยู่ภูเขาไป hiking มา
อ๋อ อันนี้จินตนาการเองหรือเปล่า
อ่า
Imagine right?
Imagine
อ๋อ โอเค อุ๊ยน่ารั รักมากเลย
ค่ะขอบคุณค่ะ
คนที่สองเขาก็วาดเสร็จกันแล้วนะคะ เรามาดูผลงานของเขากันเลยค่ะ ไหนพี่แก้วโชว์ผลงานหน่อยค่ะ
นี่ค่ะ ผลงาน digital painting บน iPad ค่ะ
อืม แนะนำผลงานหน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ตั้งใจไว้ว่าจะมาวาด landscape ก็เลยวางแผนว่าจะต้องมีระยะหน้าระยะกลางระยะหลัง
อืม
ก็เลยเลือกภาพตรงข้างหน้าเนี่ยค่ะ เป็นต้นไม้สี่ต้นเพื่อจะเป็นแบบว่าเราจะได้จัดองค์ประกอบได้ว่ามีต้นไม้ระยะหน้ากลางหลัง
อ๋อ
ทำให้องค์ประกอบภาพสวยด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
End product ก็ชอบค่ะ พอใจ
สวยนะเนี่ย
ใช่มาตามแบบว่าเป็นไปตามที่เราคิดไว้วางแผนไว้ใช่
ค่ะ ตอนนี้เต้ยก็วาดเสร็จแล้วนะคะ เรามาดูผลงานของเขากันเลยดีกว่าค่ะ
โจทย์คือ 30 นาที ไม่ขาดไม่เกินเลย เป๊ะๆเลย 30 นาที
อืม
ก็ด้วยเทคนิคสีน้ำนะครับ ก็ feeling มันก็จะเป็นแบบปล่อยๆ แบบนี้แหละ นี่คือสไตล์ผมนะ ผมเป็นคนที่ไม่ใช่เป็น detail guy จะเป็นแบบ impressionist หน่อยๆก็ได้ ก็องค์ประกอบของภาพก็ไม่มีอะไรมากครับ โชว์เป็นตัว building เลยของ Griffith Park ข้างบน เทคนิคที่ใช้ก็จะเป็นปาดให้เป็นเหมือนกับลายเส้นของสถาปัตย์ครับ ในการปาดสีฉาบลงไปก่อน แล้วค่อยมาคัดเส้นขึ้นมาอีกทีหนึ่งอย่างที่ทุกคนเห็นเนี่ยมันก็จะเบลอๆแต่ว่ามันได้ feeling ของสีน้ำนะ แล้วก็กับเวลา 30 นาทีผมรู้สึกพอใจมากกับผลงานชิ้นนี้นะฮะ
มาดูผลงานของศิลปินรุ่นเก่ากันเลยค่ะน้าออสน้าออสอธิบายผลงานหน่อยค่ะ
ครับ วันนี้ใช้เปียกคนเปียกและแห้งนะเพราะว่าปาดใช้แสงเงาแล้วมาเก็บรายละเอียดนิดหน่อยคือปาดรวมๆก่อนลงสีท้องฟ้าอะไรแล้วมาเป็นที่เป็นจับบรรยากาศใช้จะเน้นแสงเงาครับ
ค่ะ
ให้ดูมีระยะมีคนเดินดูอะไรคือไอ้ได้บรรยากาศเหมือนเรามาดูงานชิ้นนี้มาวาดกันจริงๆนะครับอันนี้ดีใจมากก็ happy ครับที่ได้เจอน้องๆและหลาน
มาค่ะ เรามาพบกับสมาชิกคนสุดท้ายนะคะ ที่อุปกรณ์เขาหลักล้าน
ค่ะ
ผลงานจะขนาดไหนเรามาดูกันเลยค่ะ
นี่ค่ะนี่คือผลงานที่เสร็จแล้วนะคะก็คือจะวาดจากวิวตรงนี้เลยสีก็จะออกมาในแนว soft ๆแบบนี้ค่ะสไตล์สีน้ำ
อ๋อสไตล์สีน้ำโทนตุ่นๆเนาะ
ใช่ค่ะ
ถือว่าสวยมากเลยนะคะ 30 นาทีได้ขนาดนี้เลย
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ นี่เราก็ได้เห็นผลงานของสมาชิกแต่ละคนในกลุ่มแล้วนะคะ ซึ่งจากเวลาแค่ 30 นาทีเนี่ยจะแสดงให้เห็นได้ว่าแต่ละคนเนี่ยเขามีสไตล์เป็นของตัวเองที่ไม่เหมือนกันค่ะ ซึ่งเป็นผลงานที่สวยมากๆเลยค่ะ ก่อนจากกันไปชมรม ART GANG เขามีอะไรอยากจะบอกกับทุกคนกันค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็อยากจะขอฝากชมรม ART GANG ใน LA ให้กับทุกคนเลยนะคะสำหรับใครที่ชอบศิลปะชอบวาดรูป แต่ว่าไม่รู้ว่าเราจะไปวาดกับใครวาดที่ไหน ไม่มีแรงบันดาลใจก็เข้าร่วมแก๊งเราได้ แล้วก็จะวาดทุกวันอาทิตย์ค่ะ แล้วก็จะหาสถานที่มาวาด plein air วาดนอกสถานที่เลยค่ะ
แล้วแต่ เปลี่ยนสับเปลี่ยนไปบางวัน landscape บางวันเป็นนูดบางวัน
ภาพ portrait
seascape ใช่ แล้วแต่ whatever นะ จะมีประสบการณ์หรือไม่มีประสบการณ์ก็มาได้นะครับ ดูได้จากผลงานก็มีคนแนะนำแน่นอนอยู่แล้วนะฮะ
ใช่
ถ้าสนใจติดต่อมาตาม Facebook แฟนเพจข้างล่างนี้นะหรือไม่ก็ Facebook ส่วนตัวของผมก็ได้ ซึ่งผมจะขึ้นไว้ให้นะครับ อ่ะงั้นวันนี้เราก็คงต้องขอลากันไปก่อนนะ
ใช่ของเรา
ร้อนมาก โอเค ขอบคุณครับ
ค่ะ